เสริมหน้าอกไปแล้วต้องนวดหน้าอกบ่อยๆ นมจะได้นิ่มๆ จริงหรือ วันนี้เราจะไปหาคำตอบกันครับ หมอเชื่อเลยนะครับว่าสำหรับใครที่ทำการเสริมหน้าอกนะครับหรือใครที่อยู่ในวงการความสวยความงามนะครับสาวๆปัจจุบันก็คงจะได้ยินเรื่องของการเสริมหน้าอก แล้วต้องนวดหน้าอกถึงหน้าอกจะได้นิ่มๆนะครับซึ่งเป็นความเชื่อที่มีมานานมากๆแล้วนะครับในวงการของการทำศัลยกรรมนะครับจนบางทีบางคลินิกนะครับก็แนะนำให้นวดบางคลินิกก็ไม่แนะนำให้นวดนะครับซึ่งก็ยังเป็นข้อถกเถียงกันอยู่แล้วจริงๆเป็นยังไงนะครับวันนี้หมอก็จะพาไปลงรายละเอียดข้อนี้กันนะครับก่อนอื่นก็ต้องทราบก่อนนะครับว่าหน้าอกแข็งเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับในทางการแพทย์นะครับหน้าอกแข็งเนี่ยมันเกิดจากพังผืดนะครับพังผืดอันนี้ก็มีชื่อนะครับว่า capsular contracture นะครับก็ไม่ต้องสนใจช่างมันเถอะครับเอาเป็นว่ามันคือพังผืดเนาะซึ่งพังผืดเนี่ยนะครับมันก็เป็นเนื้อเยื่อตามปกติของร่างกายของเราเนี่ยแหละครับเวลามันเป็นเนื้อเยื่อที่เกิดขึ้นจากการซ่อมแซมการบาดเจ็บตามปกติของร่างกายนะครับเนื้อเยื่อพังผืดนี้มันก็คล้ายๆกับเวลาเราโดนมีดบาดบริเวณผิวหนังแล้วมันเกิดเป็นแผลนูนขึ้นมานะครับเนื้อเยื่อที่เป็นแผลนูนอันนั้นแหละครับเป็นเนื้อเยื่อกลุ่มเซลล์เดียวกันกับพังผืดที่เกิดขึ้นกับรอบหน้าอกนะครับทีนี้ในหน้าอกเนี่ยถ้าใครหน้าอกแข็งนะครับก็หมายความว่าพังผืดนั้นมันเกิดเยอะมันเกิดมากนะครับใครที่หน้าอกยังนิ่มพังผืดก็จะเกิดน้อยนั่นเองนะครับ ทีนี้ความเชื่อที่มันเกิดขึ้นมานะครับว่าการนวดหน้าอกเนี่ยมันช่วยทำให้เกิดหน้าอกนิ่มนะครับกลุ่มคนนี้ก็จะไปนวดหน้าอกใช่ไหมครับกลุ่มคนที่เขาไม่เชื่อก็จะไม่นวดนะครับสรุปสั้นๆนะครับว่าการนวดหน้าอกเนี่ยช่วยทำให้ลดการเกิดพังผืดหรือทำให้หน้าอกนิ่มจริงหรือไม่คำตอบสั้นๆนะครับ ไม่ช่วยครับฟังดีๆนะครับการนวดหน้าอกไม่ได้ช่วยให้หน้าอกนิ่มจากการเกิดพังผืดนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้เลยครับแต่ถ้าใครอยากจะรู้ต่อนะครับฟังต่อ สำหรับใครที่กำลังนวดหน้าอกอยู่ไม่ว่าจะไปซื้อคอร์สหรือสำหรับคนที่ขายคอร์สนวดหน้าอกอยู่ก็อย่าเพิ่งว่าหมอนะครับที่ว่านวดหน้าอกไม่ช่วยทำให้เกิดการเกิดพังผืดเนาะที่หมอบอกว่าไม่ช่วยเนี่ยหมอมีหลักฐานงานวิจัยทางการแพทย์อ้างอิงด้วยนะครับก็ขึ้นตามที่อยู่นี้เลยนะครับเข้าไปดูได้นะถ้าใครอยากจะรู้รายละเอียดว่าเขาศึกษางานวิจัยอะไรยังไงตัวเลขเป็นอะไรเท่าไหร่ก็เข้าไปดูได้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวหมอจะเล่าให้ฟังคร่าวๆแบบสั้นๆต่อไปเลยครับ งานวิจัยฉบับนี้นะครับหมอก็ไปเอางานวิจัยนี้มาจากแหล่งอ้างอิงของข้อมูลทางการแพทย์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกชื่อ PubMed นะครับซึ่งงานวิจัยที่หมอพูดถึงเนี่ยเขาก็เป็นงานวิจัยที่ตั้งคำถามที่ว่าการนวดหน้าอกภายหลังการเสริมหน้าอกไปแล้วจะช่วยป้องกันการเกิดพังผืดได้หรือไม่นะครับซึ่งเขาก็พบว่ามีเคสที่ทำหน้าการเสริมหน้าอกทั้งหมดเนี่ย587 คนนะครับแบ่งออกเป็น2กลุ่มเท่าๆกันกลุ่มหนึ่งสอนนวดหน้าอกกลุ่มหนึ่งไม่นวดหน้าอกแล้วติดตามเป็นระยะเวลา3ปีปรากฏว่ากลุ่มที่นวดหน้าอกเนี่ยครับเกิดพังผืดหรือหน้าอกแข็งเนี่ย 31% กลุ่มที่ไม่นวดเนี่ยเกิดพังผืดหรือหน้าอกแข็ง 40% นะครับ ซึ่งถ้าคำนวณย้อนกลับไปทางสถิติแล้วพบว่า 31% กับ 40% เนี่ยมันไม่ได้แตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ งานวิจัยฉบับนี้จึงสรุปว่าการนวดหน้าอกไม่ได้ช่วยป้องกันการเกิดพังผืดครับผม แต่ถ้าใครอยากจะนวดก็นวดได้ ไม่ได้มีข้อเสียหรือข้อห้ามอะไรนะครับ เพราะการนวดก็ไม่ได้ทำให้เกิดผลเสียหรือผลร้ายแรงที่ตามมาแต่อย่างใดนะครับ หรือใครที่คิดว่าการนวดหน้าอกเป็นการทำให้เรารู้สึกสบายใจ หรือรู้สึกมีความสุขก็สามารถที่จะทำได้นะครับ ถ้าหากใครมีคำถามหรือแนะนำหรือใครสงสัยอยากให้หมอทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องอะไร ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ถ้าหากใครชอบคอนเทนต์แบบนี้ หมอฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ